ขอต้อนรับสู่โยโลทัวร์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปทัวร์ map Anime Fighter Simulator กัน ซึ่งมีทั้งหมด 9 ด่าน 9 บอส และ 9 รองบอสนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ 1 คือ map Dragon Ball ตัวแรกที่เราจะเจอก็คือ Freezer มายืนต้อนรับเราอยู่ทางเข้าเลยนะครับ นอกจากฟรีเซอร์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็ยังมีหนึ่งตัวละครคือเซลล์ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม แล้วก็บอส ชื่อว่ากัปตันกินโจนั่นเองนะครับผม แล้วด่านถัดไปครับ Secret Village ก็คือนารูโตะนี่เอง โดยมีโอโรชิมารุมายืนต้อนรับเราอยู่ทางเข้า ส่วนบอสจะเป็นใครไปดูกันครับ บอสตัวนี้จะอยู่บนภูเขานะฮะตรงนี้ โห บอสใส่เสื้อสีแดงอย่างนี้ ผมสีเทาจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากมาดาระอุจิวะ ต่อไป บิซาเร่ทาว ส่วนด่านถัดมาครับ คือโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ โดยที่ตัวละครตัวแรกที่โผล่มารับเราคือ นิจิรุมะเคโจ ตัวนี้นี่เองครับผม บรรยากาศของด่านนี้ก็คือจะเป็นโรงเรียนนะครับผม แล้วก็มีวงเวียนอยู่ตรงกลาง มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง ส่วนบอสเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นใคร ส่วนบอสในด่านโจโจ้นี้ก็คืออากิระโอโตชิครับผม ด่านถัดไปครับ Orange Line โอ้ เข้ามาถึงก็ใส่กันเลยนะครับผม ในแบบที่ดูก็รู้แล้วว่านี่คือ One Piece นะครับผม โดยที่นายพลเรือที่โดนอัดอยู่นี้คือซากะ ในระหว่างนี้นะฮะเจอแฟนคลับนะครับ วันนี้มาเจอแฟนคลับนะครับ CV บานบนะฮะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วย ชื่อช่องอะไร <laughs> แต่ว่าเป็น FC วะ เอ้ย เอารับแล้วนะฮะ กดไลค์ด้วยทุกคน ครับผม ก็ โอ้โห มีดิ้น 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 ถ่ายรูปกันเหรอ เมื่อกี้ที่เราเจอด้านหน้าจะเป็นเคโจ ส่วนตัวนี้จะเป็นพลเรือเอก อาโอคินะฮะ แล้วก็พ่อลุงเสื้อเหลืองคนนั้นนะครับ พลเรือเอกคิซารุนะครับผม ตอนนี้ และสุดท้าย บิ๊กแมนของเรา โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ เอ็ดเวิร์ด นิวเกตนะครับผม เป็นไงล่ะยิ่งใหญ่พอไหมฮะ พ่อของบรรดาโจรสลัดทุกคน ต่อไปครับ ไปด่านถัดไปกันเลย ตอนนี้ครับเราอยู่ในแมป My Hero Academia ครับผม โดยที่มีคุณดาบิมายืนรอต้อนรับเลย โอ้โห หน้าเหมือนไม่ได้นอนมาก โอ้ น่าสงสารจริงๆ เราจะ move ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่ Big Boss ของเรา All for One เท่จริงๆ ต่อไปครับ Wall City ลองเดาสิครับ จะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับกำแพง แน่นอน เรื่องนี้คือผ่าพิภพไททัน นี่ โดยมีไททัน ต้องไททันเนาะ ไททันเกราะนะครับ ยืนรอข้างหน้าเลย เห็นไหม เห็นไกลๆโดนตีอยู่ไหม นั่นแหละ บิ๊กบอสของเรา ถ้ายืนใกล้ๆนี้ถ่ายไม่เต็มตัวนะฮะ โครอสซอลไททันนะครับ หรือไททันมหึมา เป็นบอสของด่านนี้ ดูคนตีอยู่ข้างล่าง เราขึ้นได้ไหม ไม่ได้ โอเคครับ ได้เวลาไปต่อ อ๋อ แล้วก็จะมีไททันจู่โจม นี่อยู่ข้างๆ เอ๊ะ ด่านถัดไปครับ Slayer Corps คืออะไรเอ่ย Slayer คุ้นๆกันไหม และแน่นอนด่านนี้ก็คือ The Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง นี่โผล่มาก็เจอเลย นี่คือปีศาจแม่แมงมุมนะฮะ หรือแม่อสูรแมงมุม สุดสวยของเราคนนี้นี่เอง โอ้ สวยไม่ใช่เล่น แล้วก็เป็นทางเดินแบบญี่ปุ่นนะฮะ ยาวไปเลย นี่บรรยากาศโดยรอบ และแน่นอนครับ บอสของด่านนี้ก็คือ อาคาสะนั่นเอง ดูมีกล้ามท้อง มีกล้ามท้อง มีกล้ามท้อง <laughs> โอเค เดินทางกันต่อครับผม ด่านถัดไปครับ กูลซิตี้ หรือการ์ตูนเรื่องโตเกียวกูลนั่นเอง ส่วนรองบอสของเราก็คือทาทาระ ยืนทำหน้าง่วงอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอเคครับ ด่านนี้ตอนแรกเล่นมา ไม่รู้ว่าบอสอยู่ตรงไหน เดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ โจรแล้วชนรอด มองขึ้นไปถึงจะเห็น เห็นไหม ขนาดเราวิ่งยังไม่เห็นเลย บอส นั่นไงเห็นไหม หาตั้งนานไม่เจอ แล้วก็ไม่มีทางขึ้น ใครจะไปรู้ว่าต้องโดดขึ้นก้อนหินก้อนขนาดนี้นะฮะ โอ้โห นี่ One Eye สำหรับบอสด่านนี้ก็คือ มองเห็นไหมเนี่ย นี่ดูขนาดตัวซะก่อน บอสของด่านนี้ก็คือ เจ้านกฮูกตาเดียว หรือผู้จัดการโอโตะนั่นเองนะครับผม ดูไซส์ของเขาซะก่อน นี่ อย่างใหญ่ โอเคครับ ได้เวลาเดินทางต่อ และด่านสุดท้ายของเราครับ Chimera Island หรือ Hunter Hunter นั่นเอง ตัวที่มายืนต้อนรับตัวแดงอยู่นี่ก็คือยูบินะครับผม แหม แดงดีจริงๆนะฮะผม แล้วก็มีน้องมดเต็มเลย ถ้าด่านมีมดอย่างนี้ พอจะเดาออกไหมครับว่าบอสจะเป็นใคร โอ้โห บอสเรา โดนอัดอยู่นั่นเองนะฮะ แน่นอนที่สุดครับ บอสก็คือ The King หรือชื่อจริงๆของเขาก็คือ ราชามด เมลเอ็ม นั่นเอง ครบแล้วนะครับผมกับ 9 บอสของเกม Anime Fighter Simulator ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรืออยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้ ส่วนแมปนี้ก็อยู่ใน description นะครับ ข้างล่าง ระหว่าง scroll ผ่านไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อยากดูอะไร พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ